สวัสดีครับอากาครับ Omiyage JAPAN วันนี้กะมาโอซากะนัมบะครับ
扉が閉まります。ご注意ください。大阪、神戸、宝塚方面はよん号線、ご号線よりお越しください。
電車との接触事故につながる恐れがあります。
ที่นัมบะมีร้านอาหารเยอะครับ เช่นยากินิคุซูชิอันนี้ซาบะซูชินะครับ มีสเต็กไก่ย่างยากิโตริแล้วก็อาหารอิตาลีก็มีอาหารจีนก็มีแกงกะหรี่ร้านนี้ชื่อจิยูเกนที่โอซาก้ามีชื่อเสียงมากครับอันนี้มีชื่อเสียงที่สุดว่า เมบุสึคาเร่นะครับกินผสมกับไข่สดแกงข้าวแกงกะหรี่กับไข่สดนี่ถ้าก็ไม่เคยกินแต่ว่าอร่อยมากเคยได้เก้ได้นะฝรั่งลองชิมครับ แต่วันนี้ถ้ากะอุตส่าห์มาโอซาก้าอยากชิมทาโกยากิอะไรอร่อยครับวันนี้ถ้ากะมาโอซาก้าทำไมเพราะว่าอยากไปหาซื้อของที่ Thai food Market ครับตอนนี้เพื่อนคนไทยกับคนญี่ปุ่นมาหาที่บ้าน Kyoto จากจังหวัดโอกายามะครับถ้ากะอยากซื้ออะไรของฝากจาก Thai food Market แน่นอนว่าถ้ากะรีวิวอาหารโอซาก้าด้วยนะ งั้น โอเคครับไปเลย คนไทยรู้จักไหมตลาดกุรมงนะครับที่นี่ Thai food Market อยู่ในตลาดกุรมงก็ end of year คนเยอะๆนะ ทุกที่ในโอซาก้าคนเยอะแล้วครับ Thai food market ที่ในตลาดกุรมอนนะครับเขียนใช่ไหมครับ Thai market โอเคเข้าไปเลย ไทยคลิปได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ใช่
เอจังเอาอันไหนนะ
ค่ะ
พี่พี่มี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอยู่ใน Thai food market
นะเอาน้ำแดงค่ะค่ะใช่ใช่เอาน้ำแดงเฮลบอยมันไม่มียี่ห้อเอออันนี้ได้ค่ะค่ะขวดละเท่าไหร่ค่ะ
เจ็ดร้อยสามสิบเยน
เอาอันนึงเอาอันนึง
โอเคโอเคโอเคเอาอะไรนะ
ありがとう
กระป๋องลิ้นจี่เอาไหม
ลิ้นจี่ไม่เอาอะเอาเงาะได้ไหมอะ
เงาะ โอเคโอเคให้ให้อืม
เงาะเงาะ อาริกาโตแล้วถ้าเกิดจะกลับกี่โมง
はいยังยังห้าโมงห้าโมงอ่าสี่โมงสี่โมง
ห้าโมง สี่ห้าโมง
อืม
งั้นกินข้าวยังไงให้จังกินก่อนนะ
โอเคได้ได้ได้ถ้ากาก็กินทาโกยากิอะไรที่โอซาก้า
โอเค
はい
อ่ะได้จ้านี่
ありがとうはいはい
อ่ะถ้าใครจะเพิ่งสวัสดีพี่ฮิโรกร
โอเค
นะคะ สวัสดีคนนี้ชื่อว่าวะค่ะ
こんにちは。お久しぶりです。すいません、大阪にいまして。ありがとうございます。
はいはい
はい。はい。
はいありがとうนี่ธนาจัง
うん。またね。
นาจังจะกินข้าวมันไก่เลยใช่ไหมนาจัง นาจังโอ้ย
<laughs>
จัง
またね、ありがとう。はい。โอเคครับซื้อของจาก Thai food Market เสร็จแล้วครับถ้าก็จะแนะนำนะซื้ออะไรบ้าง อันแรกนะซื้อกระป๋องเงาะนะครับอันนี้กระป๋องเงาะ เอ๊ะฉันชอบมาก เขียนว่ามาจากไทยใช่ไหม กระป๋องเงาะ ห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับ ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อไปอันนี้ครับ น้ำแดงน้ำแดงเรียกถูกไหม นี่ ถ้ากากับเปจันชอบมากครับใส่นมใส่โซดาอะไรก็ได้ใช่ไหม อันนี้ ที่ญี่ปุ่นขายเจ็ดร้อยสามสิบครับประมาณสองร้อยบาท นี่ครับอันที่สามนะ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Energy Drink ครับ เรียก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบถูกไหม ไม่แน่ใจครับจริงๆถ้ากาอันนี้ไม่เคยกินแต่ว่าเห็นที่ไทยเซเว่นขาย เห็นหลายครั้งแล้วครับลองชิมครั้งแรกนะ รสแบบไหน ไทยเรดบูลถ้ากาเคยกินนะแต่ว่าอันนี้ไม่เคยกินหวานจังหอมหวาน อืม โอ้รสชอบครับ รู้สึกสำหรับคนญี่ปุ่นหวานมากมี energy เร็วครับต่อไปถ้าอยากแนะนำให้ทุกคนทาโกยากิโอซาก้านะครับ
かありがとうございます。サラダいかがですか？
はい。ありがとうございます。はい。
はい、食べていかれますか？お持ち帰り。すみません、大変お待たせいたしました。
あ、どうもありがとうございます。
すみません、ありがとうございます。
はい。โอเค ได้แล้วครับ
パン忘れたんやけど、パンは
ไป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  ได้แล้วครับ ถ้ากคิดว่าเขาใส่ ของให้แต่เขาให้แบบนี้มือเลยครับ <laughs> แบบแบบแบบ แบบสไตล์โอซาก้าใช่ไหม เอองั้นกินก่อนนะกินก่อนนะโอเคครับเอ่อทาโกยากิร้านชื่อวานากะนะครับยี่ห้อโอซาก้าครับทากาโกกินครั้งแรกนะมีซอสมายองเนสแล้วก็ปลาคาซึโอะนะครับพึ่งต้นหอมก็ได้นะถ้าชอบ มีข้างในทาโกจินด้วย อืมอร่อยมาก อันที่สองนะไม่หยุดไม่หยุด กินไม่หยุด อืม ว้าวเลยครับ รสไม่แรงเท่าไหร่แต่ว่ากลิ่นหอมคิดว่า Energy Drink จากไทยกับทาโกยากิโอซาก้าเหมาะกับไหม เข้ากันไหม ลองชิมนะ เข้ากัน <laughs> โอเค ขับมา Kyoto แล้วครับทาโกยากิอร่อยมากอยากกินอีกหนึ่งร้อยอย่าง ทุกคนเห็นไหมครับ ตอนนึง นี่กับนี่กับ เอ่อนี่กับเอจังนะครับ เอจังนาโตจัง แล้วก็เพื่อนตอนนี้กำลังรอทากะกลับมาอยู่ นี่ มีแล้วของฝากของฝาก น้ำแดงกับ กระป๋องเงาะโอ้ โอเคนะไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนไปหาเอจัง ไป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  โอ้ นาโตอยู่กับเพื่อน คุณป้า คนลุงเพื่อน โอ้นาโตสังเกตแล้ว来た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 ぞ来たぞนาโต来たぞなちゃんなちゃん <laughs> ฟ้าฟ้าคืออะไรฟ้าคืออะไรนาโต あれあれあれ
เสร็จแล้ว
นาโตนาโตเฮ้ย นาโตเฮ้ย ปั๊บเฮ้ย ほらอะไร อะไรนะโตโอ้
ทิ้งเพื่อนเลยเพื่อนงง
うんただいまただいま
ฮายโอเคด
うんはいทักทายทุกคนยัง
ี สวัสดีค่ะเอจังค่ะ
はいมีของฝากあららこんにちはお久しぶりです。えじゃあนี่ครับน้ำแดงเรียกถูกเปล่า
นัตโต นี่ไงเดี๋ยวชงน้ำแดงกินกันอาริกาโต
うんはい見せて見せてทุกคนはいこれね
น้ำแดง
なんかあのソーダとかミルク牛乳と割ると美味しいっていう。
โอ้ให้
はい。えちゃんどれ何枚？
ยังมันนัตโตยังไม่ฉี่อึเลยเถอะค่ะ
あ。うん。
โอเคนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้พวกเรา Omiyage JAPAN ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เอจังタカกินทาโกยากิที่โอซาก้า
อืม
ไม่รู้ใช่ไหม
เอจังก็กินข้าวมันไก่ค่ะ
โอเค
อืม
บายบาย。
บ๊ายบาย